เซียนบ้านผือ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เอาเลข
จ้ะ เลขล่าง
ดับข้างหน้า
จ้ะ
ครับ
เลขดับล่างตรงๆ จ้ะ ดับอยู่หลายงวดติดแล้วเด้อ ตั้งแต่ต้นปีทันได้หลุดเนาะ
ครับ ปี 67 นี่ยังบ่ทันได้หลุดอยู่ครับ
จ้ะ ก็ถือว่า
ปีที่
เลขดังเขาก็อยู่
ครับ
จ้ะ
ปีที่แล้วมัน ปี 66 นี่หลุดไปแค่สองงวด
จ้ะ
แต่ว่าปี 6 นี่ยังบ่ทันได้หลุด งวดนี้เป็นงวดที่ 7 ของปี 67 นี่ยังบ่ทันได้หลุดเลย ยังผ่านอยู่
จ้ะ
แต่ว่าคันไปถูก มันสิมีถูกเลขดังเลขกันนะเขาอยู่กะถูกเลขดังผู้ใดมักก็นั่นก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าเฮ็ดไปตามแนวทางครับ
จ้ะ ทุกงวดนั่นล่ะ ปล่อยมาก็คือชนกับเลขดังเขา แต่ว่าก็ดับอยู่เนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ ค่ะ
นี่มันสิมีอยู่ถูกเลขดังเขาอยู่นี่
โอ้ ค่ะ ค่ะ เอาเลขดับล่างตรงๆ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 จ้า
ครับ มี 15
15
08
08
48
48
53
53
1
11
40
40
95
95
66
66
26
26
24
24
82
82
60
60
93
93
37
37
71
71
ครับ 15 คู่เหมือนเดิมครับ
ชนเลขดังอีกแล้ว
ครับ ผมบอกแล้วว่า 95 นี่ ตามจริงนี่มันดับเพิ่งไปกลับพร้อมเด้อครับ นี่ แต่ว่าผมบ่ลงให้ 59 ซื่อๆ นี่
ค่ะ
<laughs> ผมถึงบอกว่าคันผู้ใดซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ามันเป็นแนวทาง เดี๋ยวบ่มี ก็มันตามสถิติมันก็ถือว่าผ่านมาดีอยู่ บัดหาผู้เพิ่นมักว่าเลข 9559 นี่มันดังแฮง มันมาติดอยู่นี่ก็ซื้อมาได้ก็แล้วไป หรือว่าผู้มักก็ติดไว้น้อยๆ ครับ
ค่ะ มันหลุดเนาะ ค่ะ มันหลุดมาเลขดังก็ได้
ครับ ครับ มันก็บ่แน่ดอก เพราะว่าทั้งเซียนทั้งอาจารย์ก็เฮ็ด ผมก็เฮ็ดไปตามแนวทางเนาะ
จ้า แม่นค่ะ ก็เป็นแนวทางคือเก่า มันเป็นสูตรเลขดับเนาะ ดับล่างตรงๆ บนสามารถมาได้
ครับ ครับ แต่ก็เสี่ยงๆ ติดไว้ ว่ามันก็เป็นจังซี่ล่ะ ถูกเลขดัง ถูกเลขก็ตามกระแสนี่ทุกงวดนี่ล่ะ มันก็ผ่านไปด้วยดีอยู่
แม่น เลขดับนี่ตรงคู่งวดเอาโลดกับเลขดัง แต่ว่าก็ชนได้ตั้งแต่ปีใหม่แล้วเนาะ มาจนฮอดงวดนี้
ครับ เดี๋ยวผมมี ผมมีข่าวดีสิบอกอยู่ เพราะว่านี่เป็นเลขดับข้างบน
จ้า
มีอยู่ 10 ไปกลับพร้อม 20 ผมทดสอบมาแล้ว ปีนี้ยังบ่ทันได้หลุดเลย คันผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเอาต่างหากก็ได้
อันนี้เลขดับบนติค่ะ
ดับข้างบนครับ แต่ว่าผมสิให้เปอร์เซ็นต์ไปประมาณ 95 เปอร์เซ็นต์
คือบ่เต็มร้อย คือล่าง เลขล่าง
ครับ แต่ว่าปี 67 นี่ยังบ่ทันได้หลุดเลย คันผู้ใดลดต้นทุนลงหรือว่าติดไปน้อยๆ นะ คันติดตัวนี้ ผมคิดว่าผมทดสอบมา ทดสอบมา มื้อนี้งวดนี้ก็มาพร้อมกับเลขดับข้างล่างเลย ผมมาปรับสูตรใหม่นี่
จ้ะ โอ้
ก็ได้บ่ทันกล้าเอาลงทั้งช่อง เพราะว่ามันสิเป็นเลขหลายตัว แล้วก็มันหลายนะ ทั้งดับล่างดับบนมันสิเป็นหลายนะ
จ้ะ โอ้ ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ดับบนเนาะ ก็นี่ล่ะ เบอร์ไอดีไลน์ หรือว่าโทรได้เนาะ 0971499689 เป็นเบอร์โทรเซียนบ้านผือโดยตรงเนาะ
ครับ ครับ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ส่วนตัวนี่แหละครับ เอาเบอร์เขาเลย คันเอาเขาบ่ได้ก็โทรมา แล้วก็ให้ผมมาเข้าให้ก็ได้ เบอร์นั้น
จ้ะ ส่วนมากค่ะ ถ้าแอดไปก็สิเข้าได้เนาะ คันแม่นผู้เฒ่าผู้แพ้วเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าบางทีผู้เพิ่นมีเลข มีที่มาได้ทั้งข้างบนข้างล่าง ข้างล่างก็ได้ไปได้จังซี่ เข้าข้างบนนะ มีเอาไปดับไปตัดออกนะ
แม่นค่ะ ประหยัดต้นทุนได้หลายหลายๆ ค่ะ
เลขว่ามันสิมีอยู่ ติดเลขดับเบิดเลย แต่ว่าหั่นก็แบบ ถือว่ามันสิดับอยู่บ่อยู่ก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะครับเนาะ
ให้สะเปียงกะซั่น เลขดับนี่ เลขดับบนนี่ งวดนี้ปล่อยไปเบิ่งสะเปียง เบิ่งเป็นแนวทางแหม งวดแรกแหม ลองเบิ่งแหม ลองลงคลิปเบิ่งสำหรับดับบนเฮาเป็นแนวทางเนาะ
อ๋อ เอาไปลองเบิ่งบ่ครับ
แม่นจ้ะ เอามาลองเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นฟังเบิ่งเป็นงวดแรกนะ สำหรับดับบน แต่ว่าดับล่างเฮาก็อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าลองเบิ่งเป็นแนวทางดับบน ถ้าแม่นผู้ใดมักชุดใดก็เพิ่นสิได้เบาๆ หรือว่าเพิ่นเอาไปเบิ่งแนวทางเป็นงวดแรกนะจ้ะ
อ๋อ ครับ ครับ แต่เอาไปเบิ่งซะก่อนเด้อครับ บอกเอฟซีเพิ่นเด้อ
จ้า จ้า เอาไปเบิ่งก่อนงวดแรกจ้า สำหรับเลขดับบนเนี่ย เอามา
ครับ ครับ เอา
ค่ะ
เอาเลย
จ้า
จดไปเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งซะก่อนเด้อ บอกเอฟซีเพิ่น คันมีอยู่ในนี่ก็ซื้อไปซะก่อน อย่า
จ้า
วันหน้าสุดหน้าจังว่ากันใหม่นะ
จ้า อันนี้เป็นแนวทางซื่อๆ เนาะ ลองงวดแรก 10 ชุด 10 ชุดบนนี่ไปกลับแม่นบ่จ้า
ครับ เป็น 20 ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ดับบนเนาะ จ้า
คันดับบ่อยู่แล้วก็อย่าว่ากันเนาะ เนาะ เพราะว่ามัน ผมมาก็สิปล่อยงวดแรกเลขดับข้างบนนี่
ค่ะ จ้า จ้า
67 นี่บ่ทันได้หลุดเลยนี่
ค่ะ
เอาเลยครับ
จ้า
เอามีดับข้างบนไปกลับพร้อมครับ มี 87
87
76
76
5
65
54
54
43
43
32
32
21
21
10
10
09
09
นี่ครับ 98 ก็มีครับ เพราะว่ามันออกไปแล้วครับ
98 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชุดเนาะ
ครับ ครับ 10 ชุด
คือไปกลับ
10 รับไปกลับพร้อมครับ แต่ว่าบอกเอฟซีเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เบิ่งซะก่อนเด้อว่าซั่น
จ้ะ
อย่า คันมีก็ซื้อไว้ ซื้อก็ได้
จ้ะ งวดนี้คือเป็นงวดแรกจอบเบิ่งก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับเลขดับล่างน่ะ ตรงๆ น่ะ
ครับ
ดับอยู่
ดับนี่แหละครับ ดับล่างบ่มีปัญหาครับ เพราะว่าผลงานประสบการณ์มันก็เลขดับล่างนี่มัน 2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ใส่มานี่ ครับ
ค่ะ แต่ว่าสำหรับดับบนนี่จอบเบิ่งก่อน เพราะว่าเบิ่งแล้วแต่ต้นปีมานี่ยังดับอยู่เนาะ
ครับ ปี 67 ยังบ่ทันได้ ยังผ่านอยู่ครับ ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
จ้ะ ก็เป็นแนวทางคือเก่าสำหรับเลขดับเนาะ เซียนบ้านผือ
ครับ บัดหาผู้เพิ่นอยากเอาไปเบิ่งแล้วก็ว่า เออ ลองเบิ่งติดไว้หน่อยๆ มันอาจสิลดต้นทุนลงจังซี่นะ
ค่ะ ถ้าแม่นผู้ใดสนใจอยากถามเนาะ ให้เข้าใจหรือว่าจั่งใดก็สามารถโทรไปหาได้หรือไลน์ไปหาได้ที่ 0971499689 คือเก่าเนาะ
ครับ บอกว่าเป็นงวดแรกเด้อนะ ดับของบนที่ปล่อยมาพร้อมเลขอันนี้นะ
จ้ะ แม่น ปานาจะทวนเนาะค่ะ เลขดับล่างตรงๆ 15 ชุดเด้อค่ะ ให้ฟังค่ะ ฟังให้จบ เพราะงวดนี้เพิ่นปล่อยเลขดับบนเป็นงวดแรก แต่อันนี้เป็นดับล่างตรงๆ 15 ชุด ดับอยู่คู่งวดสำหรับเซียนบ้านผือ เดี๋ยวสิเอางวดเก่ามาเปรียบเทียบให้เบิ่งนำจ้า งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ดับล่างตรงๆ 15 ชุดมี 15 08 48 53 11 40 95 66 26 24 82 60 93 37 แล้วก็ 71 จ้า อันนี้เป็นชุดดับล่างตรงๆ 15 ชุดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเปรียบเทียบสถิติงวดก่อนจ้ะ ว่าดับอยู่บ่จ้ะ ฝั่งนี้จะเป็นสถิติงวดก่อนเด้อค่ะ ดับอยู่ค่ะ นี่งวดใหม่ นี่งวดเก่าจ้ะ เดี๋ยวสิเขียนกำกับให้พร้อมจ้ะ แคปหน้าจอค่ะ ว่าเป็นตาประหยัดต้นทุนบ่ แต่ว่าคันฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งกะจัดโลดพี่น้อง เป็นแค่แนวทางซื่อๆ ค่ะ เอฟซีถามมาหลายๆ ค่ะ สำหรับเลขดับล่างตรงๆ 15 ชุดทางเซียนบ้านผือ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะหยิบยกเนาะค่ะ ตัวเลขดับบนเนาะค่ะ ดับไปกลับ 10 ชุด ถ้าไปกลับก็คือ 20 ตัวจ้ะ อันนี้เป็นดับล่างตรงๆ จ้ะ เอาสิให้เบิ่งเด้อค่ะ ดับบนไปกลับ 10 ชุดจ้า อันนี้เป็นงวดแรกค่ะ เลขดับละดับบน อันนี้ดับบนไปกลับเนาะค่ะในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ทางเซียนบ้านผือเพิ่นได้ให้มาเป็นแนวทางเป็นงวดแรกเลขดับบนจ้ะ 87 78 76 67 65 56 54 45 43 34 32 23 12 21 10 01 09 90 98 89 อันนี้เป็นงวดแรกเลขดับบนตรงๆไปกลับ ดับบนไปกลับบ่ได้ดับตรงเด้อพี่น้องคือไปกลับสาวบ้านนาเขียนให้ตรงๆ แต่ว่ากะบอกไปกลับนำเด้อค่ะ เป็นงวดแรกเด้อค่ะ ทางเซียนบ้านผือ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจจังใดก็สามารถโทรไปหาเพิ่นได้ที่ 0971499689 0971499689 จ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะ เอ้า คลิปนี้ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นตัวเลขดับเซียนบ้านผือค่ะ ขอบบุญขอบคุณทั้งเซียนบ้านผือได้เลขดับมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ให้การรับชมคลิปนี้ อ้าว คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ